ถึงมองดูมันจะไม่มาก แต่ถ้าเราไม่ได้ปลูกไปขายแล้วปลูกไว้กิน แค่นี้นะครับเข้าสู่ร่างกายเราเนี่ยก็ถือว่าเราได้ผักที่ปลอดสารพิษปลอดสารเคมี วันนี้พามาชมพืชที่ปลูกง่ายอีกหนึ่งตัวนะครับ ก่อนหน้านี้ผมพาทุกคนตัดแต่งใบเห็นไหมครับว่าต้นสุขภาพเนี่ยพอตัดแต่งใบเนี่ยดูดีกว่าไม่ตัดนะ เพราะว่ามันจะติดผลได้ดกกว่าเดิม และที่สำคัญนะครับ มันจะส่งอาหารไปหาผล นี่คือเทคนิคการปลูกมะเขือแบบง่ายๆหนึ่งต้นนะครับเราก็สามารถปลูกไว้กินหนึ่งครัวเรือนได้เลย ถ้าใครชอบกินมะเขือเป็นพิเศษนะครับ ก็ให้ปลูกสัก สองถึงสี่ ต้นนะ การปลูกโดยไม่ใช้สารเคมี คือเราจะปรุงดินด้วยมูลสัตว์ต่างๆ อินทรีย์วัตถุต่างๆ และดูแลด้วยน้ำหมักชีวภาพ นี่คือครั้งแรก แล้วครั้งที่สองที่สามจะดกมากกว่านี้ หลังจากนั้นสิ่งที่เราต้องเน้นก็คือการตัดแต่งใบ ตัดแต่งกิ่ง ให้มันเน้นโป่งแบบนี้นะครับ เราจะกินผลเราไม่ได้กินใบ เราก็จะต้องตัดนะครับ อันไหนที่รู้สึกว่าทึบไป สมมติกิ่งนี้เรารู้สึกว่าทึบไปตัดออกได้เลย ไม่ต้องเสียดาย และสิ่งที่เราจะได้มาคือดอกที่มันจะออกตลอด และผลมันจะติด มันจะไม่ใช่ว่าดอกร่วงไปเฉยๆนะครับ มันจะติดหมดเลยนะ เห็นไหม วิธีนี้นะครับ ปลูกได้เลยนะ ไม่ต้องยากนะครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งในพืชที่ปลูกกินเองแล้วง่ายสำหรับมะเขือนะครับ ลองไปปลูกดู ปลูกในถุงก็ได้นะครับ ถ้าอยากอายุยืนแล้วเก็บได้ยาวๆมากกว่า ให้ปลูกลงดินเลยครับ